ก็เพราะว่า หน่อไม้
ไม่ติ
บ่หน่อไม้ก็เห็ดปวก
ครับ
ฟังเสียง ปวด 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 ตุ่มน้อยๆก็มี ปาด กลง่ายไงเนาะดินทรายเนาะ
แม่นครับ
ปาด
ได้
ถือป่องครับ
บองครับ ขาดสีหมานขาดสีสูบเนาะ
เหลี่ยมตาบ่บ่สอง
บ่
ปาดขาแม่น่ารักค่ะพี่น้องพอดีแกงแซ่บ ปาดพี่น้อง
ปลาหยังปลาคักปลาเนี่ยแท้ ปลา โถ่ คือโพดโพแท้พี่น้อง
ซ้ำถ้วยแม่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปาดเห็ดนกยูงอีหยังคือใหญ่แท้พี่น่ะ
นาสาวันยังน้อยกว่าอยู่ดิ
ปาดบักใหญ่เลยสวง
เต็มหน้ากล้องอ่ะเนี่ย
คุณน่ะ
คู่นี้ก็ได้ เบิ่งนำกันครับ ความใหญ่ความงาม
ความใหญ่แหมความอุดมสมบูรณ์แหมค่ะ มาไอ้สวงมา โอ้ยเห็ดแม่ใจเด้อค่ะเด้ออำเภอแม่ใจจ้าพี่น้อง มันพาเขามาเบิ่งทาง เอาดอกนั่นมันเป็นอย่างนั้น
อะโหลอะโหลอะโหล
เอา
อะโหล
เอา
มันเห็ดละโงกหรือไมโครโฟนนี่
เอาฝากช่องแน่โหลละก็ได้ ปาดมาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะค่ะโหลโหลโหล บักใหญ่ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะคะว่านะ
ขอประกาศขอประกาศ โอ้งามแท้แท้นาอัน พบเห็ดงามในป่า ดีใจ
ไม่ไปเอาดอกซี่แล้วค่ะเห็ดแม่ใจ ทำดอก กำลังว่าสิเก็บเอาบางสวงเอิญ <laughs> ไปเอาเห็ดปวก อยู่บ่ไกลกันเนาะไอ้สวงเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันกับวรรณภา พาลุยค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮามาอำเภอหยังไอ้สวง
อำเภอเมือง <laughs> อำเภอหยัง
อำเภอแม่ใจ
อำเภอแม่ใจบ่อ๋อ
จังหวัดพะเยาค่ะพี่น้องวรรณภาขี่รถมา แล้วก็แวะเบิ่งข้างทางของอำเภอแม่ใจเนาะค่ะเนาะ
อำเภอแม่ใจเนาะ
มาเบิ่งน้ำกันวรรณภาพอแล้วเห็ดเผิ่งนกยูงค่ะ
ครับไปเบิ่งน้ำกันครับผม
เข้ามานึกว่าสิบ่มีค่ะมาเบิ่งน้ำวรรณภาจ้าพี่น้อง นี่สวงอู้น่ารักคือหยังนี่
โอ้สีเหลือง ส้มเนาะ
จ้าเห็ดเผิ่งนกยูงค่ะ เออ เออเออเออ
โอ้ยมันเจ้างามเนาะ
เนาะหักเอาเลยก็ได้ค่ะ
อาด
โอ้ยดึงออกมาซ้ำ
ขาเหนียวอาดลาด
งามค่ะค่ะพี่น้องเอ้าขอให้หมานจ้า เห็ดเผิ่งค้ามค่ะพี่น้อง บ่มีหมูจ้าออกดอกเดียวค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งค้าม เห็ดละโงกจ้าพี่น้อง เมื่อกี้เก็บเห็ดนาแลเห็ดดินเห็ดนาแลน้ำ เห็ดละมาพ่อเห็ดละโงกน้อยสองเนาะ
ครับ
นี่เห็ดละโงก อีกดอกนึงจ้าพี่น้อง อยู่คนเดียว ป้า ดพี่น้อง
ปลายังปลาคักปลาเนี่ยแท้
ป้า
ปลา โถ คือโพดโพแท้พี่น้อง
ซ้ำถ้วยเมีย
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ป้าดเห็ดนกยูงอีหยังคือใหญ่แท้พี่น่ะ มุกเลย
นาสาวันยังน้อยกว่าอยู่พุ่น
ป้าดดอกใหญ่เลยสวง ตั้งดู
โอ
ป้าดพี่น้อง้
ย
ต้นขาเด้อ ป้าดเนาะไอ้สวงเนาะ
ครับผม เต็มหน้ากล่องอ่ะเนี่ย
คุณน่ะ ใหญ่กว่าขาวรรณภาโอ้ยใหญ่กว่าหน้า ใหญ่กว่าหน้าป้า เด็กกำงางเอารถ เอา
เบิ่งดอกเพิ่นกันนะ หันหัวดอกไปดู
ขันพ่ออัน
ว้าว ว่าแม่นสปอตไลท์
ขอสื่นส้มนั่นโดนเลยเด้อ จังหวัดพะเยาค่ะกำลังมาพออันนี้ดอกที่3ที่4ที่5เนาะไอ้สองเนาะ
ครับผม
จ้าตะวันของดอกใหญ่เด้อค่ะ สองดอกนี่หมอนึงค่ะพี่น้อง ละโงกบานก็เก็บมาน้ำไปเลย สุดยอด
นี่ครับใหญ่แน่ครับ
ใหญ่เนาะ สวย
ป้า คู่นี้ก็ได้ เบิ่งน้ำกันครับความใหญ่ความงาม
พี่น้องเลย ความใหญ่แหมความอุดมสมบูรณ์แหมค่ะมาไอ้ซองมา โอ้ยเห็ดแม่ใจเด้อค่ะเด้ออำเภอแม่ใจจ้าพี่น้อง มาพาเขามาเบิ่งทาง บ้านผู้เงินหน่อยจังเนาะ
ครับผมเก็บไปพี่น้องเบิ่งก่อนนะบ้า
โอ้
เนาะ
ยสะออนหลายมึงเนี้ย <laughs> ถึงใจค่ะค่ะปาดความใหญ่ค่ะพี่น้อง
โอ้ย
เนี่ย
แต่เสีย
ก็เบิ่งเนี่ยก็สิเต็มตาเดี๋ยวนี้เดี๋ยว กระตารุ่น10 โลพุ่นนี่นี่ <laughs> สะใจเนาะปล่อยเลยค่ะพี่น้อง เอาพ่อยังว่าสวย <laughs> ป้า สี่ดอกเลี้ยงกัน ไอ้สวยเฮ็ดละโงกเหลืองกับบานทิมพุ่นนะ พุ่นนะ ป้า ด เอาดอกนั้นมันเป็นอย่างนั้น
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอา
ฮัลโหลไอ้มันเห็นละโงกหรือไมโครโฟนนี่
เอา เอาฝากช่องแน่โหลละก็ได้
<laughs> ฝากส่องสาววรรณภาเด้อครับ
พูนเห็ดละโงกเหลืองอยู่ข้างหลังก็มี
นี่ครับใส่
อ้าทุ
โอ้โหนะ
ใหญ่ใหญ่แน่พี่น้อง สูงเพียงเอวพุ่นละคือ
เขาลอง
ปาดมาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ได้แล้วค่ะโลโลโล บักใหญ่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ วรรณภาพาลุย
ขอประกาศขอประกาศดิ
ไอ้สวงคุณแม่ดอกหนึงแม่ให้มันมาทางพี่ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ มันอยู่จังซี่ค่ะ มือกล้องขา
ได้มาพบเห็ดงาม งามงามแท้ โอ้งามแท้แท้นา
งามอีหลีนี่ไข่กำลังสิขึ้น
ขาคือสิหวาน
เอา
ได้มาพบเห็ดวันนี้สุขสำราญ พบเห็ดงามในป่า ดีใจ
ไม่ไปเอาดอกพี่อีกค่ะพี่น้อง สิแล้วค่ะเห็ดแม่ใจ เห็ดอำเภอแม่ใจค่ะ พี่น้อง ขายาวๆป๊า
เห็ดอำเภอแม่ใจก็ถือใจเท่าเด
มาดอกไงแท้ เต็ม้ตาอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> อู้ถึกใจถึกใจถึกใจ เต็มแน่นอน
เอ้ย มาเบิ่งอันนี้
เห็นเห็ดละโงกเสยสวง
อยู่ซ้าย
นี่เห็ดละโงกอยู่สองสามดอก
เหรอ
เห็ดละโงกสามดอก
โอ้ย
หัวเหลี่ยมม่งๆอยู่ เห็ดละโงกสามดอกอีสวง
เออมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้
ใส่พ่อยัง พี่อีสวงอยู่พี่กันนี้ นี่เห็ดปวกไฟ
เห็ดปลวกไฟบ่
เห็ดปวกไฟ มึงตุ่มมันเนี่ยตัวควงคือเห็นมั้ง
โอ้เนี่ยจังมาถือกองพอดีเลยครับ
ป้า
มาถือกองมัน
อุ้ยคือมันเทเดเห็ดแม่ใจเด้อค่ะพี่น้องมัน นี่เฮาเสียมมาบ่
จังหวะเบิ่งก่อนนะอามาอยู่ที่
ตะเกาพกอยู่ในกระเป๋าเด้เนาะ
ครับผม
หาเบิ่งหาเสียมก่อน ตึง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 อันนี้ยังนี่
เห็ดนาแล
โอ้โหเห็นอะไรก็งามคือกันป้า
บ่แม่นเห็ดสาวแหล่เด้เห็ดนาแหล่เด้
ด นั่นเห็นละโง่เขาเห็นอยู่พุ่นเดี๋ยวจังไปทายพี่น้องเบิ่งเอานี่น้องเสียมพร้อมแล้วค่ะพก
ครับผม
เสียมพร้อม ที่เขาพกเสียมก็เพราะว่า หน่อไม้
ไม่ติ
บ่หน่อไม้ก็เห็ดปวก
ครับ
ฟังเสียง ปวด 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 ปวดนะพี่น้อง อุ้ยปวกไฟงามๆเลยค่ะพี่น้อง คุณนะ อุ้ยพี่ดอกมัน ดอกตุ่มมันวรรณพาน นี่ตุ่มน้อยๆก็มี ปาด กลง่ายไงเนาะดินทรายเนาะ
แม่นครับ
ปาด
ได้สดๆเลยได้สุดเลยขาเนาะอู้ยขาไหม
สุดยอด
ยาวอาดลาดอยู่
วางไว้นี่ก่อนเด้อ พาคนเอาอีกก่อนเด้อ แดดกระแจ๊กระแจม คนง่ายค่ะป๊อดขานี่ไหม <laughs> ตาหักคัก
เป็นตาฮักคักคักอีหลีบาดทีนี้โอ้ยเนาะ
นี่
ก็มาถึก
ถือป้องคัก
บบองคัก ขาดสีหมานขาดสีโศกเนาะ
เหลี่ยมตาบ่บ่สน
บ่
ป๊อดขาแม่น่ารักค่ะพี่น้องพอดีแกงแซ่บๆเลยเด้นี่ มีหมูอีกบ่บ่น้อยสนเนาะ
ครับ ต้องหาไปเรื่อยๆเบิ่งก่อน
นั่นน่ะ
หาเพิ่นพ้อหมู่เพิ่น
น่า
นี่เด้อยู่ข้างๆนี่มา ข้างๆกันนี่
เดี๋ยวเขาเอาดอกนี่ก่อนคืองามเถอะนี่ เดี๋ยวนะ พูนะ งามที่สุดเลย หมดหรือยังหมดแล้วบ่ ซ้ำให้ใบซอง
ครับ เดี๋ยวเอาซุ่มสองดอกแล้วก็จังไปย่างหาอีก
เฮ็ดละโงกสามดอกข่อยท่านได้เอาอยู่เจ้าเอิ้นมา
นั่นแหละคักสนะเฮา
เนี่ยมาเบิ่งพี่ค่ะพี่น้องเนี่ย
โอ้
บ่มีดอกอัน บ่มีอันเฒ่าอันเถาเลยค่ะพี่น้อง สดๆอย่างเดียวค่ะเอ้ามันๆเฮา
ขาเบิ่งขา
นี่ที่ข่อยเห็นไหม <laughs> สามดอก กำลังว่าสิเก็บเอาบางสวงเอิ้น <laughs> ไปเอาเห็ดปวก อยู่บ่ไกลกันเนาะไอ้สวงเนาะ
ครับ
ไปค่ะพี่น้อง สิบ่มันเต็มตาอีกดอกนึงค่ะพี่น้อง ว้ายมีไข่มันพร้อม โอ้มันกำลังสิออกตัวนี้เนาะ เพิ่งเข้ากันยังไงเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย ไข่ละโงกกับพ่อเด้อค่ะพี่น้อง สองไข่ เฮ็ดโตดปวดด้วยค่ะพี่น้องไข่เดียวเนาะจ้ะเนาะ อ้วนตะมุตะมิค่ะ ตุ่มมันไหมคะพี่น้อง ตุ่มก็บานค่ะพี่น้องป้าตุ่มงามค่ะอีหลีว่ะ ว้ายค่ะพี่น้อง มีดอกนึงไม่ได้อยู่กล้องดอก ตัดเอาเลย อันนี้ทรงอยากอันนี้แล้วเนาะบ่าวสวง
ครับ
ทรงอยากบานแล้วค่ะพี่น้อง แต่ก็ยัง โอเค แกงกินได้ค่ะ เบิ่งผลงานวรรณภาจ้าพี่น้อง วรรณภาว่าพ้อเห็ดปวกไฟ หมู่หนึ่งแล้วก็ได้เห็ดละโงกนำค่ะ แล้วก็เห็ดอัน เห็ด <laughs> มึงดอกเห็ดนกยูงยักษ์ค่ะพี่น้องโอ้ยใหญ่คักใหญ่เนี่ยโพดโพค่ะ สะอ่อนคักเนาะบ่าวสวงเนาะ
ครับ
ป๊าดกระตาบักใหญ่เด้อค่ะเด้อ
พ่อของใหญ่ๆนี่
อัน นี้กระตาบ่าวสวงก็ได้เห็ดดินนำค่ะ วรรณภาได้กระตาใหญ่ <laughs> วรรณภาเก็บเห็ดดินนำอยู่เห็ดนาแหล่ก็ได้ค่ะพี่น้อง
มันเห็ดรวมมิตร
นี่ เห็ดรวมค่ะ
ของผม
บ่าวสวง นี่เห็ดรวมเห็ดดินเนาะค่ะเนาะ นี่วรรณภาได้ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้วรรณภามายามพี่น้องทางพะเยาอำเภอ แม่ใจเนาะค่ะเนาะก็เลยแวะป่าเห็ดนำค่ะพี่น้องกะมานเติบอยู่เห็ดผึ้งนกยูงใหญ่ปานนี้วรรณภาก็บ่เคยพ้อ <laughs> ค่ะพี่น้องว่าพ้อเห็ดปวกเห็ดหยังก็โอเคได้เต็มกระตาบักใหญ่ค่ะพี่น้องเห็ดนาแลมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อค่ะในนี่แต่ว่าวรรณภาก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะเก็บเอาเก็บเอาค่ะ มายามแลงยามค่ำเนาะบ่าวสวงเนาะ
ครับ
จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องวรรณภาพาลุยเพจใหม่เด้อค่ะเด้อ จังไดก็คลิปนี้วรรณภาก็จะกับบ่าวสวงก็เลยลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอามาเอียงเบิ่งก่อนนะดอกใหญ่ๆนั่น
หมอนี่บ่
ป้าเอียงกระตามาให้เบิ่งแหน่
ดอกใหญ่ซ้ำหนาวรรณภาเลย
ป้า เนาะ
ใหญ่ค่ะค่ะพี่น้อง
ครับ
ใหญ่อีหลี
เอาคนละดอกเลยเด้อเฮาแกงแมลง
เตะ
ฮะ
สองดอกนี่ได้หม้อหนึงนี่อิ่ม
แมน แมน
ดอกใหญ่ค่ะไป
ไป